มาเล่นกันต่อไม่รู้ว่าภาคนี้จะมันขนาดไหน ตัวเกมลื่นนะครับ แต่เมนูโคตรกระตุก ไป ไปลุยกัน มาที่ไหนทำอะไรอยู่ โอเค
The Argent Tower is destroyed. The portal can no longer be closed from this side. The Hell energy flows from a location in their world we call the Well.
โอ้โห บรรยากาศสุดยอด
But you've returned. The only flesh and blood to walk between dimensions.
มา ที่ไหนแล้ว ตอนนี้
<laughs>
กดไป
So there may be a way. Vega is
เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตดูอาวุธหน่อย อันนี้อัพได้ โอ้ย อัพ พลังลำแสง
trying to access Olivia's files.
อย่างแรง
If you can get to the nearest terminal, we will provide you with information. That's all for now.
โอเค มาแล้ว เตรียมตัวให้ดี อาจจะมีเหตุ โอ้โห มาอีกแล้ว อือหือ อยู่ไหน อืม อุ้ย เชี่ยโดน เรียบร้อย แตก มันมาเรื่อยๆเลยว่ะ ไอตัวเนี้ย มาทางไหนวะ ข้างบน โอเค เอ่อ ตรงนี้เหรอ เอาละ มา เกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไปเรื่อยๆเลย ตามทาง เดี๋ยวมันจะหาทางไปได้เอง เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งวิ่งผ่านมาตรงนี้ เปิดไม่ได้ ตรงนี้คืออะไร โอ้โห ของเพียบ อะไรเนี่ย ว้า ตุ๊กตา DOOM ป่ะ คอลเลกชันเหรอ โอ้ อย่างเท่ น่าจะใช่ จำวิธีการใช้เลื่อยไม่ได้แล้วว่ะ ลืมว่ะ เชี่ย ช่างมัน ใช้ไม่ได้ก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ เข้าไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เอ่อ โอเค มันน่าจะมีทางอื่น เฮ้ย นี่ไง โอเค ข้างบน ลองปีนดูก่อน รอบๆ ตรงนี้ขึ้นไปได้ไหม ข้างบนนั้นจะปีนจะไปได้ปะวะ น่าจะได้ ได้ครับ ไป ตรงนี้มีประตู เฮ้ย เข้าได้ปะ เข้าไม่ได้ โอเค เกือบ เกือบไม่ได้ เกือบมาไม่ได้ แต่เสียงมาแล้ว ทางนี้เหรอ โอ้โห บาน บาน บานเลย เยอะเกินไป ก่อนนะ เอ้ย ลงก่อน โอเค ข้างล่างเหรอ น่าจะใช่ อ่ะ ลงมา นี่มีอะไรด้วย มาอีกแล้ว เยี่ยม โอเค ได้กระสุนเพิ่มด้วย ดีมาก โอเค โอ้โห บรรยากาศดูเละเทะยังไงไม่รู้ครับ ขอสำรวจดูรอบๆหน่อยแล้วกัน หยิบมา ไม่มีอะไรเลยนะ แถวนี้ เอ๊ะ แวบๆ นี่ไง กดเลย
Olivia has an artifact in her private lab that we've been studying for years. I believe you can use it to find the answers you seek.
น่าจะเป็นการ confirm แล้วก็บอกตำแหน่งของโอลิเวีย
It bears your mark.
เราต้องไปฆ่าโอลิเวียครับ
Olivia's personal laboratory is not part of the registered facilities database.
เล่นมาตั้งหลาย part ยังไม่เจอโอลิเวีย จังๆสักที
Alpha level clearance will be required to locate it.
ก่อนหน้านี้ก็เจอแบบไกลๆ
Granted.
โอลิเวียไม่ใช่ว่ามันตายไปแล้วเหรอ ตอนที่โดนลำแสงสีแดง
You can access her Lazarus facility from the north sector of the Advanced Research Complex, about eighty kilometers away.
โอ้ตำแหน่งไกลมาก เหมือนจะคนละฝั่งกันเลยอะ
I'll bring the tram power online to take you there,
โอ้โห
but you'll need a U A C corporate facilities clearance card to activate it. There is a security station nearby.
โห ได้ตำแหน่งมาแล้ว ดีมาก แล้วเหมือนว่ามันจะไกลเหลือเกินครับตำแหน่ง ทางนี้ แถวนี้แน่นอนชัวร์ อ่ะ เปิดประตู โอ้โห มานี่ โอ้โห เอากูใหญ่เลย มานี่เลย ขอหน่อย เออ มานี่ อยู่ไหน เต็มตัวล่อมัน นี่เอาปืนหนีบหน้าอย่างเท่ครับ มานี่เลย อืม หมดแล้วยัง อุ้ยไอ้บ้า เฮ้ยโดนโดนเละอุ้ยเอาละครับจังหวะนี้เต็มตัว ยัด เลือดมารัวๆเลือดมารัวๆ ปืนดีกว่านี้มีไหม ตาย โอเคเลือดมายังไม่หมดแค่นี้ ไอ้นี่มาอีกแล้วเหรอ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง รอมันมา โอ้โหโคตรแรง โหตายเลยอ่ะนัดเดียว แรงมากเป็นปืนเผด็จศึกของแท้ พูดเข้าไปเอาได้ไหมว่าเลือด โคตรแรง แถวนี้มีอะไรปะวะ มาเรื่อยๆแล้วนะ ลงล่างเหรอ เหมือนต้องลงว่ะอ่ะ ไหน มานี่เลย เฮ้ย ระเบิดโอเค นั่นมานี่ มานี่ ไม่หมดแค่นี้ โอ้โหมาจากไหน เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บ้าไอ้บ้าตาย หล่นล่างหล่นล่างเลยเดี๋ยว โอเคยังมีกระสุนให้เรา ดีมาก โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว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 เอา ได้ไหม อ้าวตายปะโถ <laughs> เกราะไม่แก่งเลยครับ ต้องอัปเดตเกราะ เกราะแม่งโคตรสำคัญเกมนี้บอกเลย ว้า เกราะแม่งสำคัญมาก มาเลย อุ้ยระเบิดเองถ้างั้น โอ้โห แรงมากนี่อะไรอะมาจากไหน นรกส่งมาเกิด ยอด โอ้โห เกราะมา ได้เกราะ ไม่หมดว่ะ มานี่ดิ อืม ดีมาก นี่กระสุนหรือเปล่า โอเค เออ ทำไมอันนี้มันดูง่ายจังเลย เมื่อกี้ เมื่อกี้มันอะไรวะ ปืนนี้เหมือนเราจะมีแล้ว อ้าว ไม่ได้วะ ไปทางไหนวะ หาทางไปก่อน ข้างล่าง นี่ยังไม่หมดใช่ไหม ปีนขึ้นมา นี่ไง
Those who came before you, and those with whom you serve, all operate with the same goal in mind, the development of a new dawn for mankind.
ที่ แรก เปิดเข้าไป อื ม รอบๆเปิด
It is by this guiding principle.
เอ๊ะ ทำไมมีอะไรให้เราเก็บเยอะไปหมด ของงัดหน่อยแล้วกัน ประตูไม่ยอมเปิดก็ต้องงัด มาแล้วครับ โอ้โห โอ้ ดูจะแกร่งมาก ตัวนี้ดูจะแกร่งมาก เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห อื้อหือ ตาย โอเค ดีมาก ซัดเลย เฮ้ย เอาเลย เฮ้ย เดี๋ยว หมดแม็ก เอาหมด หมดแม็กเลย เย้ โอเค นี่มึงตายซะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว อย่าพึ่ง ไอ้บ้ามันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ กี่ตัว มานี่ดิ มานี่ดิ ของจริงแล้วคราวเนี้ย ไม่ ไม่อ้อมค้อม ไม่ โอเค โอเค เฮ้ย โอ้โห ได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรอ ตอนนี้นะ ได้ก็ได้วะมา ดีมาก โห อันนี้ง่ายเลย ทำไมมันง่ายขึ้นมาซะอย่างนั้น เอ้า ดูสิ มันทำอะไรวะ คาบ คาบไปเลย ไปไหน
That demon seems to have taken your key card.
ทาง นู้น อ่า
You will need to find it.
โอ เค
The tram station will not be accessible without proper clearance.
ติ โอเค รู้เรื่อง ขอสำรวจนิดนึง เอ้ย ตรงนี้เหมือนมีที่อัพอะไรบางอย่างด้วย ได้อะไรมา โอเค อัปเดต นี้เปิด map นะครับ auto map ปืน สำรวจรอบๆ โอเค มีอะไรอัปเดตได้ไหมตอนนี้ เอ่อ มีอยู่สอง point ว่ะ น่าจะอัพไม่ได้ว่ะ น่าจะอัพไม่ได้ ดูชุดหน่อยดิ โอ้ไม่ได้ละ อัพอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ เปิด เชี่ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ขึ้นสูงๆเลยฮะ อย่างนี้ ตามไหม นี่อะไรวะ เอามี มี ยังมีเวลา เดี๋ยว มีเวลา ไหนอยู่ไหน เสียงแต่เสียงนามาอยู่ เสียงนามาอยู่ เดี๋ยวก่อน ไหนวะ โอ้ยเหี้ยตรงไหนวะ โอ้โห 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 เดี๋ยว ไอ้บ้ากระโดดขึ้นมาเลยเหรอ ดีมาก มานี่ดิ อืม มันตามมาเลยเหรอ โอ้ย เฮ้ย อ่า โอเค ล่อทีละตัว แบบนี้เจ๋ง ชอบ โอ้นี่มันมาทุกรูปแบบ ทุกรูปแบบที่มาได้ มาหมด โอเค ดีมาก ตายห่าไอเวน มานี่ เหยียบกระทืบหน่อยดิ โอเค เอ๊ เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว โอ้ไอ้นุ่นมา หลบดีๆ เอ้า ลงมาข้างล่างเฉย อ๋อมันมีกระมีกระ โอ้ มานี่เลย ขอหน่อย เผื่อได้เลือด โอเค ดีมาก ตายซะ แหลก หมดหรือยัง เฮ้ย กระโดดมา แม่งมาจากไหน มานี่ หนีเหรอ ลูกซอง รัว มานี่ โอเค ดีมาก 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 เชี่ยไม่หมด เดี๋ยว โอ้โห ไม่หมด โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยว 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 ไม่ได้ว่ะ มานี่ แตก โอ้ย สุดยอด เกือบจะไม่หมด เดี๋ยวก่อน หมดหรือยัง ไปต่อ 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 ประตูเปิดอย่างนี้ กี่ตัววะ มาให้หมดแม็กเลย โอ้ย โอเค สวัสดีครับพี่เบิ้ม พี่เบิ้ม เจอพี่เบิ้มเจอของจริง ตายไหม อ้าว พี่เบิ้มไม่ได้เก่งอย่างที่คิด มานี่ ยัด อยู่ไหนวะ ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ มานี่เลย จับทางได้แล้วก็ไม่ยาก โอเค อาวุธอัพอีกแล้ว อัพอะไรได้ แต่พอยต์มีไม่เยอะว่ะ
Unauthorized exploration into the exclusion zones outside the base is prohibited.
ฟาร์มของ ก่อน ฟาร์มให้เก่ง <laughs> และนี่ คือ
Highly volatile experiments and artifacts are currently being researched.
เอ ไอ เอ ไอ ก็ไม่จำเป็นเลยหรอก
Demonic breach detected.
เอ ไอ ไม่ได้เก่งอย่างที่คิด อ้าว สวัสดี ทักทาย ระเบิด ตาย ทับ ดีมาก ทำลายโล่มัน โถยข้ามมา โอเค ดีมาก อะไรวะ เอานี่นี่นี่ บีบ แล้วก็เตรียมตัวบูได้เลย มาแน่ เตรียมตัวบูได้เลย มันมาแน่ๆ โห ล่อมัน โอเค มึง เหี้ยโคตรโหด โหดจัด มันช้า มันช้า มานี่ โอเค ผมมันอัดเข้าไปเลยอ่ะ มานี่ โอเค ดีมาก มานี่เลย โอเค โอ้ย ไอตัวนั้นมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไอตัวใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวอย่าพึ่ง โอเค ปีนก่อน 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 ปืนดีกว่านี้ ปืนดีกว่านี้ อยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยว ไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว มานี่เลย โอ้โห เตรียมตัวฮะ เตรียมตัว ล่อมัน อะไรนักหนาฮะ เกิดเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวก่อน หมดแล้วเหรอ อื้อหือ มีเยอะเกินไปปะวะ โอ้ย มีเยอะเกิน นั่นอีกตัวหนึ่ง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เหมือนจะมีทางไปได้ ไม่ต้องฝืนกระโดด เออ นี่ไง โอเค เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กดดิ กดแล้วคืออะไรวะ อ้าวอยู่ดีๆมันก็แวบๆอะไรวะ ไปได้แล้ว ตามไป ขอสำรวจแถวนี้ก่อน อะไรเนี่ย จะโผล่มาทำไมวะ เออ โอ้โหโผล่มา ทำไมเนี่ยฮะ ไอ้พวกนี้มาให้ โอ้ยเดี๋ยวเหมือนจะอัพอาวุธได้ อืม จริงๆลูกซองอันเนี้ยใช้บ่อยมาก เรา ขอลองดูหน่อยแล้วกัน อัพไปแล้วกัน Quick Reload อัพไม่ได้ อันนี้ละหกแต้ม อืม กระบอกนี้ไม่โอเคเลย อันนี้อัพได้ไหมหกแต้มเหมือนกัน เอออันนี้อันนี้จำเป็นว่ะ อันนี้ไม่ได้อัพสักทีปืนกระบอกเล็กเนี่ย โอเค อัพชุดหน่อยดิ สอง point area power โอ้ damage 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 ดิ จัดไป อ๋อ การสวิตช์อาวุธที่เร็วขึ้นนะครับ อ่า โอเค ดีเหมือนกัน ทีเดียวรู้เรื่อง เออ อะไรวะ อะไรวะ มานี่เลย ขอหน่อย เออหลายทีแล้วมึงอะไอตัวเนี้ย ทางนี้เหรอ ตามไป อ้าว เฮ้ย แล้วยังไงต่อ อ๋อ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ขึ้น ข้างบน มาแล้ว ระเบิด มานี่ ขอหน่อย เกลียด เกลียดมาก โอ้โห ช่วงนี้บอสเยอะ ทางเดียวก็เอาเหรอ ไอตัวใหญ่ไปไหนวะ เออ ตัวใหญ่ไปไหนวะ ตายแล้วเหรอ ไอ้บ้าตายแล้วเหรอ ยิง มานี่ เออ เฮ้ย อะไร หยิบอะไรวะ เมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง เอ่อ ตรงไหนนะ ให้เราได้ติ๊กควัก ควักมัน เออ บีบ บีบหัวใจแกนกลางของพวกมัน และมันก็มากันเพียบเลย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยว เปลี่ยน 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 ไม่เอา ไม่เอาอันนี้ ขอบ้าหน่อย มา อันนี้ ขอหน่อย มานี่เลย ล้ม ล้มเราก็ต้องซ้ำ อย่าให้มันได้เกิด หมดหรือยัง ไม่หมดแค่นี้ โอเค มานี่มา ดีมาก ไอตัวลอยมาแล้ว โอเค ไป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  เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห ล่อมัน โอ้ มาสู้กับเราใหญ่เลยเว้ย ไอตัวนี้สู้ ไอตัวนี้สู้ เผด็จศึก เรียบร้อย หล่นเป็นชิ้นๆ โอ้โห ล่อก่อนเลย เปิด เฮ้ย ขอหน่อย มันเคี่ยว มันเคี่ยวมานาน โอเค อ่า ไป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  โอเค ไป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  อ่า ดีมาก นัดสุดท้าย เอาให้เกลี้ยง โอ้โห ตามเลยฮะ ตามอะไรอย่างเงี้ย ล่วง ไอตัวใหญ่ เมื่อกี้มีตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง ล่อมัน หมดแม็ก ยิงแม็กให้หมดนี่แหละ ร้อยกว่านัด เอ้ย ตายอย่างไว ไหนวะ ไหนวะ อ๋อนี่ไง มานี่เลย เออ ว่างอะไรมาจัง น่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดได้แล้ว อย่าให้มันต้องแบบว่า อะไรเยอะ เข้ามาเคลียร์เกลี้ยงเลย โอเค ไอตัวนี้ไง มาดูดิมันคาบอะไรมา นี่ไงที่ต้องการ กุญแจ คีย์การ์ด
You cannot send a team in to retrieve it.
นี่ไงโอลิเวีย
I am the head of this corporation.
โอ้ โห
All your work and discoveries here belong to me.
ไอหุ่นตัวนั้น ไอ้นั่นคือซามูเอลไง
He was mine before you even found him.
ดูเหมือนสองคนนี้จะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่
Access granted.
เปิดได้ แล้วจะไปไหนวะ ลงเหรอ ชิบหายแล้ว ยังไงวะเนี่ย โอ้โห ลงแบบเจ็บๆ ลงมาข้างล่างเลย นี่ไง
Access granted.
เปิดได้ โอเค ดีมาก เข้ามาแล้ว โอเค ทำไมตรงนี้เหมือนเรา เหมือนเราเคยมาแล้ว เหมือนเราเคยมาแล้ว โอเค อย่าอยู่นิ่ง เหมือนเราเคยมาแล้ว พยายามเล่นแบบอย่าอยู่นิ่งฮะ นิ่งแล้วจะเป็นเป้า นิ่งแล้วจะเป็นเป้า ดีมาก
U A C tram line ready for departure.
โอเค เข้าไปในไอ้รถคันนี้
Please be seated. The tram is now ready to depart. The U A C's Advanced Research Complex will be our final destination.
มา มาแล้วครับ เดินทางได้ ว้าว จบ จบอย่างงาม จบอย่างงามบอกเลย สุดยอดฮะ